สวัสดีครับ ผมอ้นสราวุธนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เมกะบางนานะครับ วันนี้มาหาแว่นสายตาครับ เพราะช่วงนี้ถ่ายละครเยอะมากครับ ต้องอ่านบท และที่สำคัญเวลากลับบ้านดึกเนี่ยต้องขับรถด้วย แว่นสายตาเนี่ยมีคนแนะนำมาว่าให้มาที่นี่นะครับ ic! berlin แบรนด์ functional แว่นที่ชื่อดังอันดับหนึ่งของโลกจากประเทศเยอรมนีนะครับ แต่ point ของผมก็คือว่าเวลาที่ผมมองหาแว่นสายตาเนี่ยแว่นนั้นจะต้องทนทานแข็งแรง ใส่และเสริมส่งบุคลิกภาพดูเป็นแฟชั่น และที่สำคัญคือต้องไม่แก่ ในนี้เขามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับ ตามมาครับ
สวัสดีครับคุณอ้น
<laughs> สวัสดีครับ
สนใจแว่นแบรนด์ไหนดีครับ
ic! berlin ครับ แต่ว่าผมมีโจทย์เยอะหน่อยนะครับ คือผมอยากได้แว่นที่มีความเป็นแฟชั่นแล้วก็น้ำหนักเบาครับผม
ครับ แว่น ic! berlin ของเรานี่เป็นแว่นที่น้ำหนักเบาใส่สบายที่สุดเลยครับ ที่สำคัญนะครับคุณอ้น แว่น ic! berlin ของเราเนี่ยเป็นแว่นที่ช่วงบานพับไม่มีสกรู เป็นแว่นที่แข็งแรงที่สุด น้ำหนักเบาที่สุด ใส่สบายที่สุดที่สำคัญนะฮะคุณอ้นถ้าเกิดใช้ไปแล้วเนี่ยเกิดเรานั่งทับมาแล้วขามันหลุด
โอ้
นะฮะเราสามารถประกอบคืนได้ง่ายนิดเดียวคุณอ้นนะครับใส่แค่นี้ปึ๊บเห็นไหมฮะ
พี่ครับ โอ้
เป็นแว่นที่น่าใช้ที่สุดแล้วฮะ
อีกเรื่องหนึ่งครับ ขอใส่และเสริมส่งบุคลิกภาพดูไม่แก่นะครับ
โอ้ไม่แก่แน่นอนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
โอเค ไป ลุยครับ โอ้โห ของเยอะขนาดนี้งานหนักเลยครับ แล้วผมจะเลือกยังไงพี่
ไม่ยากคุณอ้นไหนขอดูหน้าหล่อๆนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำอย่างนี้ให้นะฮะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ ic! berlin นี่รุ่น Fall Winter
ครับผม
นะครับเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขาก็คือน้ำหนักก็ยังเบาเหมือนเดิมบานพับไม่มีสกรูที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ก็จะมีดีไซน์เอกลักษณ์พิเศษก็คือสีสันมากขึ้น
อืม
นะครับลูกเล่นมากขึ้น
อืม
ใส่แล้วหล่อขึ้นคุณอ้นลองดูครับ
ที่ชอบเป็นพิเศษคือการออกแบบดีไซน์ครับ เพราะว่ามันดูไม่น่าเบื่อ ความเป็นเหลี่ยมๆเนี้ยมันดูทันสมัยมากเลยครับ
ครับ เป็นไงครับ
โอ้เบามาก โอ้โห อันนี้ชอบความเบา คิดถึงเวลาที่อ่านบทหรือต้องขับรถตอนที่กับถ่ายละครเสร็จนะครับ
ครับ
คือถ้าเกิดแว่นหนักเนี่ยมันเมื่อยตามากๆครับ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วผมผมขออันนี้เลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
แต่พอยคือขออนุญาตไปวัดสายตาเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราวัดสายตาด้านโน้นเรียนเชิญเลยครับ
โอเคครับ ได้ครับ พี่เอกครับเครื่องมันดูล้ำสมัยมากเลยมันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างครับ
ครับคุณอ้น เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ทันสมัยที่สุดนำเข้าจากประเทศเยอรมนี
อืม
นะครับ นอกจากคุณอ้นจะได้รับการตรวจวัดสายตาที่แม่นยำแล้วเนี่ย คุณอ้นยังได้รับการตรวจสุขภาพตาเบื้องต้นไปด้วย เพราะเครื่องนี้เขาสามารถตรวจวัดความดันตา
อ๋อ
นะครับ ตรวจเรื่องต้อ ตรวจอาการตาแห้ง
โอ้
อาการผิดปกติของตาทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทราบเบื้องต้น ก่อนว่าเรามีปัญหายังไง เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ คุณอ้นจะได้รับแว่นที่มีคุณภาพนะครับ มองชัดสบายตา แล้วก็คุ้มค่าที่สุดครับ
โอเควันนี้อุ่นใจละ
เสร็จเรียบร้อยครับคุณอ้น
โอ้ขอบคุณมากครับขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับแว่นตา ได้เลยครับ
มาครับขออนุญาตวางไว้นี่ก่อน
อ่ะ
กล่องสวยจัง
แว่นก็สวยครับ
อ้าวโอเคฮะ เอ่อ
เป็นไงครับ
สบายตามาก คือการมองเนี่ยเป็นปัญหาของผมมานานมากแล้วผมอยากตัดแว่นเพราะว่า เวลาอ่านบทมันใช้สายตาเยอะมากเวลาดูหนังเวลาขับรถ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือที่บ้านจะเป็นห่วงมากครับว่าจะว่าจะยังไม่ได้ทำสักทีวันนี้ได้ทำแล้วแล้วก็พอใจมากผมพอใจมากแล้วที่นี่ก็วัดสายตาให้ผมละเอียดมากๆขอบคุณพี่เอ๋มากๆนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับพี่เอ๋ครับ โปรโมชั่น
เดี๋ยวนวดข้างนี้ด้วยได้ไหม
โปรโมชั่น
โอเคขอบคุณครับ โปรโมชั่นนะฮะตอนนี้คุณอ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้นหรือลูกค้าท่านอื่นนะครับเราจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
ครับผม อืม
พิเศษมากๆไม่ว่าจะเป็นแว่นตาหรือเลนส์และที่สำคัญนะครับ
ครับ
ซื้อแว่นตอนนี้ผมแถมนี่เลยฮะ แก้ว ic! berlin สวยๆ
โอ
เอาไป้ไว้ดื่มกาแฟ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
นะครับพอไหมไม่พอใช่ไหมฮะ นี่เลยครับ เหมาะกับช่วงนี้
โอ
แมสใส่แล้วหล่อๆ
้
สวยๆ เลยฮะ
โอ เคฮะทีนี้มันติดอยู่ที่ว่าตั้งใจมาตัดแว่นสายตาแต่ดัน
ic! berlin ครับ
แอบหลงรักแว่นตัวนี้ด้วยครับก็เลยจะบอกทุกคนนะครับว่ามาเถอะที่นี่นะครับต้องมีถูกใจคุณแน่ๆเลยมาช้อปปิ้งกันเลยวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มากๆนะครับ
ได้ของแถม ยินดีครับ
แล้วก็ขอบคุณ ic! berlin ด้วยนะครับผม happy แล้วก็ถูกใจทั้งสองเวอร์ชันเลยนะครับแว่นสายตาแล้วก็แว่นแฟชั่น หล่อไหม
หล่อมากครับ เยี่ยม